นะคะเดี๋ยวก็เต็มเดี๋ยวก็แหว่งเดี๋ยวก็มืดนะเด็กๆก็สังเกตเราเรียกว่าจันทรคตินะคะอ้าวทีนี้มาอ่านพร้อมคุณครูข้างขึ้น หมายถึง วันที่เรา เห็นพระจันทร์ ค่อยๆสว่างขึ้น เริ่มจากวันขึ้นหนึ่งค่ำ ถึงวันขึ้น สิบห้าค่ำ เช่น ทีนี้เราข้างขึ้นก่อนนะคะข้างขึ้นก็วันที่เราเห็นพระจันทร์ค่อยๆสว่างขึ้นสว่างขึ้นจากหนึ่งค่ำสองค่ำสามค่ำสี่ค่ำห้าค่ำหกค่ำเจ็ดค่ำแปดค่ำก็ได้ครึ่งหนึ่ง เก้าค่ำสิบค่ำสิบเอ็ดค่ำสิบสองค่ำสิบสามค่ำสิบสี่ค่ำก็เต็มดวงนะคะก็เรียกว่าเป็นไง สิบห้าวันใช่ไหม วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกไหมเป็นวันสำคัญทางศาสนาเป็นวันวิสาขบูชานะคะซึ่งผ่านไปแล้ว วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเป็นวันลอยกระทงเห็นไหมเด็กๆก็ว่าเอ๊ะปีนี้วันลอยกระทงตรงกับวันไหนเด็กๆก็ไปดูปฏิทินนะคะขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ตรงปีนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่ เอ๊ะตรงกับวันที่เท่าไหร่ นะคะวันวิสาขบูชาก็จะเป็นกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาของเราเด็กๆก็ไปเวียนเทียนไปทำบุญตักบาตรไปฟังธรรมแล้วก็เป็นไงคะลูก ไป บางคนก็ปล่อยนกปล่อยปลานะคะถ้าวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองวันลอยกระทงเด็กๆเคยไปลอยกระทงไหมคะ อ่าอ้าวใครไปประกวดนางนพมาศบ้างมีไหมห้องนี้ โอ้ยกมือแล้วมีนะคะมีคนสวยอ๋อผู้ชายเป็นนายนพมาศได้ไหม อ๋อไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะจำวันลอยกระทงเนี่ยได้เพราะเป็นประเพณีที่เราต้องไปขอขมา แม่พระแม่คงคาเพราะเราใช้น้ำบางคนก็อาบน้ำซักผ้าทำความสกปรกไว้เยอะก็ไปขอขมาพระแม่คงคาหน่อยขอพรพระแม่คงคานะคะอ้าวมาดูอ่านพร้อมคุณครูข้างแรม หมายถึง วันที่เราเห็นพระจันทร์ ค่อยๆมืด เริ่มจากวันแรมหนึ่งค่ำ ถึงวันแรมสิบห้าค่ำ
ถึงวันแรมสิบห้าค่ำ
เราเรียกว่าข้างแรมนะคะหมายถึงวันที่เราเห็นพระจันทร์ค่อยๆมืดลงจากที่เต็มดวงค่อยๆมืดลงแหว่งไปนิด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 จนหมดเลยสิบห้าวันก็มืดตื้อๆเลยนะคะ อ่าอ่านต่อลูกวันแรมหนึ่งค่ำ
วันแรมหนึ่งค่ำ
เดือนแปด
เดือนแปด
เป็นวันเข้าพรรษา
เป็นวันเข้าพรรษา
ระหว่างนี้
ระหว่างนี้
พระสงฆ์
พระสงฆ์
จะจำพรรษา
จะทำพรรษา
ที่วัด
ที่วัด
ตลอดสามเดือน
ตลอดสามเดือน
ยกตัวอย่างนะเดือนหน้าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะเป็นวันเข้าพรรษาวันเข้าพรรษาก็เป็นเรื่องของชาวพุทธเราไปถวายเทียนเข้าพรรษาถวายผ้าอาบน้ำฝนเด็กๆเคยไปวัดกับคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ อ้าวแต่โรงเรียนจัดกิจกรรมให้นะคะเพราะฉะนั้นเดือนหน้าเราก็มีกิจกรรมทาง วันสำคัญทางศาสนาอยู่สองวันก็คือวันอาสาฬหบูชาก่อนวันเข้าพรรษาหนึ่งวันเพราะฉะนั้นคุณครูก็จะนิมนต์พระนะคะให้เด็กๆได้ทำบุญได้ถวายเทียนเข้าพรรษาได้ถวายผ้าอาบน้ำฝนนั่นก็เป็นอะไรลูกเป็นประสบการณ์ตรงที่เด็กๆจะได้รับนะคะเราเรียกว่าการปฏิบัตินะเรียกได้ว่าเรานั้นเรียนรู้ในเรื่องของแบบจันทรจันทรคติแล้วเราก็จะได้เห็นว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงยึดนะคะ แบบจันทรคติให้เราเห็นว่าขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนแปดมีอะไรบ้างเอาทีนี้เรามาอ่านเดือนนะเดือนแบบจันทรคติเนี่ยอ่านอ่านไม่เหมือนกับว่าเดือนที่หนึ่งใช่ไหมที่เมื่อกี้เราอ่านไปสุริยคตินะเดือนที่หนึ่งเดือนมกราคมเดือนที่สองกุมภาพันธ์คราวนี้เรามาอ่านพร้อมๆกัน หนึ่ง เดือนอ้าย อ่าเดือนอ้ายนี่เดือนที่หนึ่งเลยนะคะเดือนที่หนึ่งนะใครก็เรียกเดือนอ้ายเดือนยี่เดือนสามเดือนสี่นี่เป็นอะไรลูกเป็นจันทรคตินะคะสอง เดือนยี่ อ่านะคะก็คือเดือนที่สอง สาม เดือนสาม เดือนสี่ เดือนห้า เดือนหก เดือนเจ็ด เดือนแปด เดือนเก้า เดือนสิบ เดือนสิบเอ็ด เดือนสิบสอง อ๋อเด็กๆจะได้ยินว่าเดือนสิบสองน้ำนองเต็มตลิ่งพวกเราชายหญิงต้องไปอะไร ไปลอยกระทงกันใช่ไหมเห็นไหมเด็กๆจะเห็นว่ามีเพลง วันลอยกระทง เพราะฉะนั้น เดือนอ้ายเดือนอ้ายนี่คือเดือนหนึ่งเดือนยี่คือเดือนสองเพราะฉะนั้นเราก็ฝึกนะคะได้รู้จักเดือนแบบจันทรคติ อ่าทีนี้เรามาดูว่าปฏิทินที่เราใช้ทุกวันนี้จะบอกทั้งวันแบบสุริยคติและก็จันทรคตินะคะในปฏิทินเมื่อกี้คุณครูให้ดูไปแล้วคำว่าสุริยคติก็เป็นวันไว้วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าที่สิบจนถึงสิ้นเดือนสามสิบ แต่เมื่อบอกเป็น แบบจันทรคติก็จะบอกวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดวันแรมสองค่ำเดือนแปดนะคะเอาล่ะคราวนี้เราจะมาฝึกเหลือเวลาอีกนิดหนึ่งนะเด็กๆปลายทางของคุณครูก็นำปฏิทินนะคะคุณครูปลายทางนำปฏิทินมาให้เด็กๆดูเดี๋ยวเราจะฝึกดูไปพร้อมๆกัน ต้นทางของคุณครูนะคุณครูมีใบกิจกรรมให้เดี๋ยวเรามาแจกใบกิจกรรม เอาหัวโต๊ะลูก แจกนะคะอ่าผู้หญิง แจกเพื่อนคนละหนึ่งใบลูกนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูปฏิทินแล้วเราก็จะตอบพร้อมๆกันนะคะเพราะว่าถ้าเรียนแล้วถ้าเด็กๆดูปฏิทินไม่เป็นคุณครูก็เป็นไงคุณครูก็เสียใจแย่เลยนะคะ อ่าคุณครูปลายทางนะคะเอาปฏิทินแขวนนั่นแหละมาดูนะคะ อ่าคุณครูกำหนดวันนะคะนักเรียนปลายทางคุณครูอาจจะนะคะ อ่าเรามาดูพร้อมๆกันนะคะข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะคุณครูกำหนดวันที่เก้ามิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ตรงกับวันวันอะไรล่ะเมื่อกี้เราดูไปแล้ว นะคะ อ่าสมมุตินะเป็นเพื่อนปลายทาง ตรงกับวันขึ้นนะคะวันที่เก้าเดือนมิถุนายนวันขึ้นแปดค่ำเดือนเจ็ดนะคะ ขึ้นแปดค่ำเดือนเจ็ด นะคะเด็กๆดู คุณครูให้คุณครูปลายทางจดวันลงไปก่อนนะคะมีทั้งหมดด้วยกันสี่ข้อนะคะข้อที่หนึ่งวันที่เก้ามิถุนายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ตรงกับนะคะคุณครูมาดูในปฏิทินแล้ว ตรงกับขึ้นแปดค่ำเดือนเจ็ดนะคะขึ้นแปดค่ำเดือนเจ็ดคุณครูปลายทางนะคะดูปฏิทินแล้วเขียนเด็กเลยนะคะ จะเขียนเลขไทยก็ได้นะคะเลขอาราบิกก็ได้ เดือนแปดนะคะ ตอนนี้เราเดือนเจ็ดค่ะลูกคุณครูพูดผิดเดือนเจ็ดนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดู จะให้ดูในปฏิทินเลยเดี๋ยวคุณครูจะได้ จะได้ชัดเจนด้วยนะคะคุณครูคิดว่าแต่ละโรงก็จะมีปฏิทินนะคะเอาข้อที่สอง วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนกรกฎาคมเอามาดูปฏิทินก่อนนะคะเราจะดูทีละข้อ นะคะ อ่ามาให้ดูนิดหนึ่ง วันที่เก้ามิถุนายนขึ้นแปดค่ำเดือน เจ็ดนะคะคุณครูปลายทางเขียนให้เด็กๆบนกระดานด้วยนะคะ เอาละค่ะ ข้อที่สอง คือขึ้นนะคะเด็กๆต้องเขียนคำว่าขึ้นแปดค่ำเดือนเจ็ดนะคะฝึกนะคะลูกฝึกเขียนด้วยนะคะขึ้นแปดค่ำเดือนเจ็ด อ้าวมาดูข้อที่สอง สิบห้ากรกฎาคมคุณครูขอเปิดปฏิทินก่อนนะคะ มิถุนากรกฎากรกฎาวันที่สิบห้ากรกฎาคมนะคะ สิบห้ากรกฎาคมนะคะอ้าวมาดูพร้อมกันตัวสีแดงเลยค่ะตรงกับ วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดนะคะขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดเอาคุณครูเขียนให้บนกระดานหน่อยคุณครูปลายทางด้วยนะคะ คุณครูขออะไรมาทับก่อน คุณครูเขียนอุ้ย เอาใกล้ๆอีกนิดนึง ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดนะคะเอาเดี๋ยวคุณครูเขียนบนกระดานให้เด็กๆก่อน ข้อที่สองนะคะลูก
เอาเขียนแปดกับเจ็ดก็ได้ลูกถ้ามาเขียนขึ้นไม่พอ เขียนแปดกับเจ็ด
ตัวหนังสือคุณครูให้น้อยไปใช่ไหม ขึ้นสิบห้าค่ำนะคะ สิบห้าค่ำเดือนแปดนะคะเดือนกรกฎาคมนี่แหละที่คุณครูบอกว่าจะเป็นวันอาสาฬหบูชาและก็วันเข้าพรรษา อ้าวไปดูข้อที่สามนะคะ ข้อที่สาม อ่านะคะคุณครูกำหนดวันที่สิบสองสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่อ้าวคราวนี้คุณครูต้องไปเปิดปฏิทินอีกแล้วนะคะวันที่สิบสองสิงหาคมซึ่งเป็นวันแม่เด็กๆมาดูสิวันแม่ของปีนี้ ขึ้นกี่ค่ำนะคะ กรกฎา แล้วก็ สิงหานะคะสิงหาคม ตรงกับวันศุกร์นะคะที่สิบสอง ขึ้น สิบสามค่ำเดือนเก้านะคะคุณครูไปทางเขียนได้เลยนะคะขึ้นสิบสามค่ำ เดือนเก้านะคะ เด็กๆเขียนตามคุณครูได้เลยนะลูก เดือนเก้านะคะ อ้าวข้อสุดท้าย วันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ยี่สิบเอ็ดคุณครูขอเปิดก่อนนะคะลูก สิงหากันยาตุลานะคะเดือนตุลาคมนะคะตรงกับวันศุกร์นะคะ ตรงกับวันแรมเก้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะคะมาแล้วแรมเก้าค่ำเดือนสิบเอ็ด สามข้อเป็นวันขึ้นหมดเลยคุณครูกำหนดยังไงนะ ข้อสุดท้ายวันแรมเก้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะคะเด็กๆไปดูปฏิทินได้เลยแรมเก้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะคะ
อ่านี่เขียนเก้า เก้า
อ้าวนักเรียนไปทางว่ายากไหมคะ
เออใส่
อ้าวมาดู มาดูใบงานของเด็กๆนักเรียนต้นทางก่อนคุณครูนิดหนึ่งวันนี้คุณครูเตรียมมาให้ อ้าวคุณครูไว้ไหนแล้ว นะคะเป็นการฝึกให้เด็กๆ อ้าวกลับไปที่สไลด์อีกครั้งหนึ่งนะคะไปดูสไลด์อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเรามาดู ของคุณครูเต็มไปหมดแล้วตอนนี้อ้าวใบงานของนักเรียนปลายทางต้นทางของโรงเรียนวังไกลกังวลมาดูนิดหนึ่งนะคะ คุณครูมีปฏิทินให้เด็กๆระบายสีวาดรูปด้วยนะคะ คุณครูบอกให้เด็กๆระบายสีภาพปฏิทินเดือนมิถุนายนแล้วก็ตอบคำถามเห็นไหมคุณครู ทำปฏิทินให้เด็กๆด้วยหนึ่งเดือนนะคะอ้าวคำถามของคุณครูมีด้วยกันสี่ข้อคุณครูตอบให้เห็นแล้วว่าเมื่อกี้เราตอบขึ้นกระดานนั้น เป็นยังไง นี่แหละนะคะเพื่อนๆปลายทางก็ไปทำเองได้นะคะอ้าวคุณครูวางเอียงซะแล้วนะคะ เห็นชัดไหมคะคุณครูปลายทางนะคะให้คุณครูปลายทางได้เห็นเป็นตัวอย่างว่า กลับไปทำให้เด็กๆได้นะคะแล้วก็เด็กๆก็ลงในสมุดได้เช่นกันนะคะนี่ก็เป็นการอะไรคะลูกเป็นการฝึกนะคะส่วน ใช้สมุดเราก็ลอกไว้บนกระดานให้เด็กๆได้ฝึกเขียนนะคะลูกแล้วก็กลับไปดูปฏิทินที่บ้านด้วยเป็นการให้เด็กๆได้เห็นคุณค่าของการใช้ปฏิทิน เพราะฉะนั้นคราวหน้า เราก็จะเรียนเรื่องปฏิทินกันนะคะเป็นการฝึกให้เด็กๆได้ไปดูปฏิทินด้วยนะคะวันนี้เวลาเราก็หมดแล้วไปกิจกรรมของครูเด็กๆไปทำต่อนะคะไประบายสีไปเขียนให้เพิ่มเติมให้ครบเรียบร้อยนะคะแล้วเราก็คราวหน้าวันอังคารหน้าเราจะพบกันในเรื่องของปฏิทินใครที่มีปฏิทินตั้งโต๊ะก็เอามาได้นะคะลูกเอามาเป็นสื่อการเรียนของเราด้วยนะคะนักเรียนปลายทางก็เตรียม ปฏิทินจากบ้านมาด้วยเพื่อให้คุณครูจะได้ช่วยกันดูนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเจอกันอีกหนึ่งชั่วโมงภาคบ่ายในกลุ่มสาระสังคมศึกษาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่าตอนนี้คุณครูก็สวัสดีเด็กๆก่อนสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความ